เอาเมื่อวานนี้ได้ข่าวว่ารองเต่าได้คุยกับท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงน้อง
หนูไม่ได้เอาเข้ามา คือท่านก็บอกท่านก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่ารองเต่าอ่ะ แต่ท่านเข้ามาไม่ได้เป็นช่วงที่อนุมัติให้คำตึกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามีข่าวไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่ในนี้
มีเสียงรองเต่าเรื่องนี้ไหม
เดี๋ยวต้องหา
อ่าเสียงรองเต่าเมื่อวานนี้เห็นพูดอยู่นะ
อืมเราไม่
อ่า
ไม่ได้ปริ้นมา
ตอนนี้ช่วยคนก่อนเดี๋ยวเรื่องอื่นไว้ทีหลัง
อ้าว แต่ว่าตอนนี้เราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดแบบว่ามีการทุจริตในการก่อสร้างอะไรอย่างนี้เราจะพอมีข้อมูล
อืม ยัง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 ไม่มีข้อมูล เอาเอาไว้ว่าเป็นเรื่องของช่วยคนกันดีกว่า
หลังจากถ้าเกิดสมมุติว่าภารกิจช่วยช่วยชีวิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะดำเนินคดีต่อ
ก็เดี๋ยวค่อยว่าไป ขอ
อ่า
เราเก็บข้อมูลก่อน อยากเข้าไปดู
ครับ
นะครับ จะได้เผื่อ มีการตรวจสอบอะไรก็ค่อยว่ากัน
ครับผม
อ่านี่
คือตัวท่านผู้ว่าเพิ่งจะมารับตำแหน่ง แล้วมันก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ รองเต่าท่านได้คุยก็บอกว่าท่านก็มีอาการเครียดแหละแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม อืม
ยังไม่อยากให้ข้อมูลใดๆในตอนนี้
เอาอีกข้อหนึ่งนะผมนี่สะดุดขึ้นมาเลยเมื่อวานเหตุการณ์เกิดวันศุกร์
ค่ะ
อาการกู้ภัยเกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวันศุกร์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันผ่านวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เมื่อวานนี้วันจันทร์กลางวัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้นำเอาลังกระดาษซึ่งทราบต่อมาจากท่านรองผู้ว่ากทมว่ามันเป็นแบบแปลนของอาคารนี้ อาที่ผ่านมาไปไหน อ่าเขากำลังกู้ภัยว่าเออแบบแปลนมันเป็นยังไง อ่าถ้าได้แปลนมามันช่วยเยอะเลยนะในการกู้ภัยเนี่ย
ใช่ เพราะว่ามันเป็นแบบแปลนที่มันจะระบุตำแหน่ง แล้วก็จุดสำคัญต่างๆในอาคาร อย่างเช่นบันไดหนีไฟหรือว่าลิฟต์อย่างเนี้ยค่ะ
อืม เออ
มันเพิ่งมาเมื่อวาน
อ่ะนี่ไง
ค่ะ
เออ ทำไมเพิ่งมาเมื่อวานนะ
อืม
เสาร์อาทิตย์หยุดวันศุกร์หนีใช่ไหม หมายถึงก็คงอยู่ตึกตึกอื่นแล้วมันเกิดสั่นไหวไง
อืม
แล้ววันที่เสาร์อาทิตย์หยุดเมื่อวานนี้เอาเอกสารที่เป็นแบบแปลนมาเนี่ยหรือยังไง แบบแปลนน่ะอันนี้ผมฟังจากท่านรองผู้ว่ามีเสียงไหม รองผู้ว่าทวิดากมลเวชอ่ะ มาเก็บตกกันในช่วงนี้สักนิดหนึ่ง อ่าไม่มี อ่าล่าสุดน้องไบรท์ กู้ภัยเพชรเกษมหนึ่งในทีมเข้าค้นหาเดี๋ยวเราติดตามช่วงเช้าวันนี้เรื่องการค้นหาสักหน่อย อ่ามีประเด็นที่ต้องเฝ้า อ่าตะกี้เมื่อเช้านี้อยู่ไหนบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาอยู่ไหน
นี่นี่ค่ะ วันนี้วันที่ห้าของภารกิจแล้วนะคะ
อืม
ก็กู้ภัยยังคงปูพรมจริงๆก็ทั้งคืนนะคะ จนมาถึงเช้าวันนี้
อืม
ก็เมื่อคืนเนี่ยมีทั้งกทมปภอาสาสมัครกู้ภัยตำรวจทหาร
อืม
แล้วก็มีที่มาจากต่างประเทศด้วยทั้งทหารทั้งกู้ภัยอเมริกาอิสราเอลจีนไต้หวันฝรั่งเศสค่ะใช้วิธีปูพรมปรับแผนใหม่เป็นปูพรมเลย
อืม อืม
เน้นค้นหากู้ชีพกู้ภัยห้าร้อยกว่าคนนะตลอดทั้งคืนนะคะ
อืม
มีอยู่ท่านหนึ่งชื่อคุณอัญวุฒิเป็นทีมกู้ภัยของร่วมกตัญญูบอก
อ๋อพี่นครไงเป็นยังไง
ค่ะ บอกที่ประชุมมีมติให้ตั้งแต่สามทุ่มมาจนถึงแปดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
อ่าก็อย่างที่บอกไป
ห้าร้อยนายปูพรม
ขณะที่เมื่อเช้าที่ผ่านมา คุณอภิวัฒน์จันทานีอาสากู้ภัยมูลที่เพชรเกษมหนึ่งในทีมเข้าค้นหาบอกกับนักข่าวเมื่อเช้าว่ายังไง
ตลอดทั้งคืนเนี่ยเข้าที่โซน B กับโซน C ค่ะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน สอง โซนเนี่ยมันมีสัญญาณคือมันมีกลิ่น
อืม
ผิดปกติ
อืม
ก็พยายามจะเข้าไปตรวจสอบแต่ยังไม่สามารถเข้าไปได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยที่ยืนยันแล้วก็คือพบเคสดำ
อืม
เคสดำก็คือผู้เสียชีวิตอะค่ะ
อืม อืม
ติดอยู่ใต้ซากในโซน B และโซน C จำนวน ห้า รายแต่ยังไม่สามารถนำออกมาได้
อืม อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งการให้ยุติการค้นหาแบบเดินสำรวจในอาคาร เพราะว่าวางแผนเตรียมจะใช้เครื่องจักรหนักยกแผ่นปูนขนาดใหญ่
อืม อืม
บริเวณทั้งสองโซนที่พบผู้เสียชีวิตนะคะ
อ้าว
คือจุดที่พบเนี่ยห้าท่านที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีความกังวลเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน เช้านี้เขาเลยให้กู้ภัยทุกหน่วยงานออกจากพื้นที่ก่อนนะคะ
ก่อนหน้านี้ใช้สแกนมวลสารล่าสุดเช้านี้ฟังจากคุณอภิวัฒน์มาใช้เรื่องกลิ่นละ
ใช่ใช้สัญญาณเรื่องกลิ่นในการตรวจสอบแทนค่ะ เพราะว่าด้านในอาคารตอนนี้คือไม่มีเสียงของความเคลื่อนไหว
อืม
แล้วก็ไม่มีเสียงการตอบรับขอความช่วยเหลือเหมือนกับช่วงแรกที่เข้าทำการค้นหานะคะ
อืม อืมอ่ะนี่ฮะท่านผู้ชม เอ่อมา ผมจะได้ค่อยๆไล่ไป อ้าวแปดโมงสี่สิบห้านาทีเนี่ยภารกิจเฉพาะหน้าตอนนี้ไอ้การเก็บหลักฐานต่างๆนี้ยังทำไม่ได้ด้วยเพราะจะเรื่องกู้ภัยก่อน
ค่ะ
อ่าตอนนี้เนี่ยต้องการเหล็กเยอะๆมาดูเลยเนี่ย
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงแปดโมงสี่สิบห้า
เช้านี้แปดโมงสี่สิบห้า กู้ภัยขึ้นกระเช้าเครนขึ้นไปบริเวณยอดของซากอาคารค่ะ
อืม
เพื่อจะไปตรวจสอบแล้วก็สำรวจแนวทางการปฏิบัติงานนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ขึ้นไปแล้วตอน แปดโมงสี่สิบห้า
อืม
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมยืนสังเกตการณ์การปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้กู้ภัยอีกมุมหนึ่งอันนี้คุณชัชชาติ
อืม
อีกมุมหนึ่งก็คือสแตนบายสุนัขเคนายเอาไว้ด้านนอกพื้นที่ ถ้าได้รับการอนุมัติให้เริ่มภารกิจ สุนัขเคนายก็จะเข้าไปค้นหา
อืม
ผู้สูญหายทันทีค่ะ
อ้าว ท่านผู้ชม ขณะที่วันนี้ผมคาดหวังว่าจะไม่เกิดความแตกตื่นนะ อ้าวจริงๆท่านผู้ชม เอ๊ะสั่งตั้งแต่เรื่องเล่าเช้านี้ แก้วน้ำอยู่ไหน ไม่งั้นต้องดูขวดสปอนเซอร์นะ
ต้องเป็น ต้องเป็นแก้วใสๆ
อ๋ออปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลอดีตนักดนตรี
วงแบชเชอร์
ปัจจุบันเป็นประธานวิปฝ่ายค้าน เคยอภิปรายเรื่องงบไอ้ ซี บี เอส ที่ว่านี้เนี่ย
ค่ะ
จะได้มาถามกัน
เราดูอันนี้แทนน่ะเหรอ
จัดมา ถามว่าจะอวยอะไรส้ม <laughs> ชอบมาก จะได้ถามเขาจะตรวจสอบเลยถูกไหม ทำไมมันถึงช้ามันจนป่านนี้
อืม
เราพูดถึง แผ่นดินไหวใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยคือ ภัยพิบัติสึนามิ
ค่ะ
เมื่อปีอะไร
สี่เจ็ดไหมคะ
สี่เจ็ดใช่ไหม วันคริสต์มาสพอดีเลย
ใช่ น่าจะปี สี่เจ็ด
ถึงวันนั้น
ค่ะ
เราพูดถึงระบบเตือนภัยซึ่งเทคโนโลยีมันผ่านมายาวนาน ป่านนี้ยังไม่มีเนี่ยปีหกแปด
ยี่สิบ ปีผ่านไป
ถูกต้อง
ค่ะ
นี่ไง ไล่ cell broadcast เนี่ยเมื่อสักครู่ฟังไปแล้วใช่ไหมมันคืออะไร
อืม
โคตรดีเลยน้อง
มันดีมากค่ะ คือเขาดูพื้นที่ไม่ต้องดูเบอร์ แล้วมันส่งพร้อมกัน คือถ้าได้มาวินาทีนั้นส่ง วินาทีนั้นส่งพร้อมกันทุกหมายเลขได้เลยที่อยู่ในพื้นที่นั้น
เออ